แก้วรัมย์จงนักกีฬากุนขแมร์ค่ะระดับตำนานของกัมพูชาเลยนะคะเขาเนี่ยออกมาโพสต์เดือดเลยค่ะท้ายอดมวยไทยของเรานะคะก็คือพี่บัวขาวนี่เลยค่ะบอกว่าพี่คันไม้คันมือจังเลยอยากปะทะพี่บัวขาวจังเลยเรื่องนี้ค่ะจากกระแสดราม่าที่ทางด้านของประเทศกัมพูชานะคะหรือว่าแคนโบเดียเนี่ยเจ้าภาพซีเกม 2023 เขาตัดสินใจเปลี่ยนชื่อจากการแข่งขันกีฬามวยไทยเนี่ยเป็นกุนขแมร์โดยมีการอ้างนะคะว่าเป็นกีฬาที่เป็นต้นแบบของมวยไทยนะประเทศเขาเป็นคนแบบว่าเริ่มต้นมาก่อนมวยไทยอีกคือเขาบอกว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะเรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นที่ถกเถียงกันอย่างต่อเนื่องนะคะเกี่ยวกับเรื่องการที่แบบว่าเปลี่ยนชื่อจากมวยไทยเป็นกุนขแมร์อะไรอย่างนี้นะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีการอ้างถึงนักมวยชื่อดังของคนไทยด้วยก็คือพี่บัวขาวแล้วก็อ้างว่าพี่บัวขาวเนี่ยเขามีเชื้อสายเขมรเขาเป็นคนเขมรอย่างนั้นอย่างนี้บัวขาวบัญชาเมฆค่ะก็เลยมีการออกมาประกาศว่าด้วยเรื่องของวิชาประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์บัวขาวเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเองคือคนไทยเชื้อสายกุยไม่ใช่เขมรตามที่พวกชาวเขมรเขาแอบอ้างแล้วส่วนประเด็นที่กัมพูชาเนี่ยจะเปลี่ยนชื่อมวยไทยเป็นกุนขแมร์นั้นเนี่ยอันนั้นเป็นสิทธิ์ของเขาเรื่องของเขาในอาเซียนแต่ให้เราเนี่ยมองไปที่ระดับโอลิมปิกมากกว่าเขาจะเอาอะไรตั้งก็ได้แล้วแต่เขาเลยแต่ของแท้เนี่ยยังไงยังไง original ก็คือไทยแลนด์อยู่แล้วค่ะ ทีนี้นะคะพอเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปแน่นอนค่ะว่ารองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชาเนี่ยรู้สึกว่าอะไรเนี่ยถึงกับเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะหลังจากที่ได้เห็นคลิปสัมภาษณ์ของบัวขาวโดยมีการออกมาโพสต์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวพร้อมกับบอกว่า แบบนี้เอางี้นักมวยคนไหนของกัมพูชาเนี่ยที่สามารถเอาชนะบัวขาวได้เอาไปเลยเต็มๆบ้านเงินรถ หากนักมวยคนนั้นเนี่ยเอาชนะบัวขาวได้เอาไปเลยจัดหนักจัดเต็มทุ่มให้เลยกระทั่งล่าสุดคุณผู้ชมขาแก้วรัมย์จงค่ะนักมวยจอมเก๋าวัย35ปีนะคะนักกีฬากุนขแมร์ค่ะระดับตำนานของกัมพูชาเลยนะเขาออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook แล้วจ้าโดยระบุแคปชั่นเป็นภาษาไทยนะคะแปลออกมาได้ประมาณว่า หัวร้อนร้อนหัวร้อนหูทันทีบัวขาวถ้าแกร่งจริงเนี่ยมาวัดกับชาวกัมพูชาคนนี้หน่อยรักมากนะจ๊ะคันมือคันเท้าอยากปะทะด้วยจังมาเลยจ้าที่รักรอไม่ไหวแล้วเนี่ยพี่ชายถ้าตกลงก็บอกได้เลยนะแน่พี่แก้วรัมย์จงเขาบอกแบบนี้ท้าพี่บัวขาวไว้แบบนี้คือต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับแก้วรัมย์จงเนี่ยเขาถือว่าเป็นนักชกกุนขแมร์ชื่อดังของกัมพูชาค่ะที่มีสถิติ ชกเขาเรียกว่าอะไรกติกาคิกบ็อกซิ่งเนาะ174 ครั้งชนะอยู่ที่157 แพ้ 13 เสมอ 4 เขาก็ถือว่าเขาพอตัวเหมือนกันนะอะเขาท้ามาขนาดนี้แล้วพี่บัวขาวจะยอมแพ้เขาได้หรอคะต้องจัดให้เขาหนักๆน็อกๆแล้วค่ะพี่ขา